สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมก้าง แล้วนี่ก็คือเกม Summoners War Sky Arena พูดถึง Sky Arena เนี่ย World Arena ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเวลาปิดแล้วนะครับ แจ้งสิ้นสุด World Arena ซีซั่นยี่สิบสาม นะครับ นี่วันที่สิ้นสุดนะครับคำนวณการกำหนดการคำนวณคะแนนมอบรางวัลกำหนดคำนวณคะแนนมอบรางวัลตามประเทศกำหนดคำนวณคะแนนมอบคะแนนเออมันพูดยากจังเลยคำเนี้ยกำหนดการคำนวณคะแนนมอบของรางวัลวงเล็บตามเวลาไทยเออวันที่สิ้นสุดลงก็คือ สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา ห้าโมงเย็นนะครับเอ๊ะบ่ายสามวันที่ สิบเจ็ด สิ้นสุด World Arena เอ้ยสิ้นสุดสิ้นสุด อีก สิบสาม วันนะฮะ หาอีนูตัวที่สามไม่ได้สักทีเลยอะดิเอออยากจะฟันฟาร์มอยู่นะอีนูเนี่ย ได้แค่สองตัวฮะตอนนี้หาตัวที่สามไม่ได้ มาเพราะงั้นเรามาเปิดแสงมืดกันดีกว่าครับ มาหาอีนูมืดกันมา ถ้าถ้าอีนูมืดเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเปิด เอส ดี Dungeon นะ มา ไป อื้อหืออีนูมืดไหมอีนูมืด อีนูอีนูมืด โอ้โหใกล้มากวูบมืดเป็นตัวที่ดีมากนะครับ สามารถปั้นได้เลยนะ ก็ที่ผมใช้อยู่เนี่ยใช้ลงคาเดรูนเนาะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมาพูดถึง skill กันก่อน ก็ skill ของมันเนี่ยมี lead ให้เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้พรรคพวกด้วยนะฮะโอ lead speed ในเนื้อหากิลอ่ะสามารถเล่นกิลได้นะอ่า skill passive นะครับเมื่อเราโดนตีแบบ critical เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูกลับไป แล้วก็ก็แตกหนึ่ง turn ถ้าเกิดเราตีเขา skill สองพุ่งใส่ศัตรูแล้วโจมตีสองครั้ง แต่ละครั้งจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ในการทำศัตรูมึนงงเป็นความเสียหายไปตามเลือดด้วย skill หนึ่งนะครับโจมตีขัดขวางการฟื้นฟูเลือดอ่า skill สองเนี่ยมันตีแรงตามเลือดได้ด้วยนะ แต่ skill หนึ่งก็ไม่ได้เขียนไว้เนาะแล้วก็ passive เนี่ยคือมันเกราะแตกได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำเป็นสายเลือดได้เลยนะก็แท้งเพราะว่าเราก็คาดหวังให้ฝั่ง crit rate critical ใส่เราแล้วเราก็ตี skill สองแรงอะไรอย่างนี้นะของผมเนี่ยจะทำ rune สายแม่นยำเยอะๆหน่อยนะครับเอาไว้ทำเกราะแตกบอสนะฮะ dungeon ที่ผมลงอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นหลุมมิติคาวเดรูนซากมรณะอันเงียบงันนะฮะนี่ก็จะเป็นทีมนี้เนาะ ก็ auto ได้เลยนะสำหรับทีมนี้ก็เป็น dungeon ที่เราเอาไว้ใช้ฟาร์มอ่า เป็น rune Swift เนาะเออเพราะมันเป็น dungeon เดียวที่มี Swift ให้เราใช้นะฮะ คือผมต้องการมากเลยที่มันเป็น rune Swift ของไอ้ดันเนี้ย แล้วก็เป็น ออฟเพิ่ม speed อ่ะเออ หาไม่ได้นะ ยากเย็นแสนเข็ญ แล้วก็มันก็ยังมีโอกาสแพ้อยู่อะ อืมผมยังพยายามทำให้ดันเนี้ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ทำไม่ได้ครับ ค่อนข้างยากเลย อืม ใครมีไอเดียทำทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงก็เม้นบอกกันไว้หน่อยนะแต่อันนี้คือเป็น ทีมที่อ่ะจบไวแหละถ้าเกิดว่ามันผ่าน <laughs> เออแต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านก็จะแบบ แซดเลย เปิง ดูดพลัง นะฮะก็มีทั้งเกาะแตกทั้งบัฟ หัวกะโหลกเนาะ อ่าฮะ ฟื้นตัวไม่ได้ เกาะเว็บที่สามแล้วนะฮะ ปึง นะฮะประมาณนี้นะสำหรับบูมืด แต่อะไร อ๋อเหอ ไปกล่องนะ